มาวันนี้เรามารู้จักกับรองเท้า ขี่มอเตอร์ไซค์นะรองเท้านี่จะมีปัญหาเยอะมากบ่อยมากก็คือตัวพลาสติกมันกรอบ ตัวพลาสติกเนี่ยมันจะกรอบมันจะหมดอายุแล้วทีนี้หนังของรองเท้ามันยังดีอยู่และรองเท้าสามารถใช้งานได้อีกทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงโดยการที่เราต้องสร้างตัวบล็อกตัวยึดตัวนี้ขึ้นมาใหม่ การสร้างขึ้นมาใหม่ก็ส่วนมากก็ใช้วัตถุที่ใกล้เคียงและทำได้ง่ายและก็แข็งแรงและทนก็คือใช้หนัง ใช้หนังพวกฝาดหนาๆแล้วนี่แหละ แล้วก็ใช้ผ้าเคมีตัวบล็อกอีกตัวหนึ่งที่ผสมกับน้ำยาเคมี เพื่อจะทำให้ตัวนี้บล็อกแข็งและสามารถอยู่ได้เป็นสิบปีเหมือนกันและปัญหาปัญหาคือพื้นชอบหลุด กาวเสื่อมเราก็ต้องมาเย็บหรือมาวางกาวใหม่แต่ปัญหาเวลาเราเย็บเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าน้ำเข้ารองเท้าได้ ซึ่งพี่บังนี่คิดมาตั้งนานแล้วว่าเราจะแก้ปัญหายังไงโดยไม่ให้น้ำเข้ารองเท้า นี่คือนี่คือคิดเลย แล้วในที่สุด เราก็ทำได้ เนี่ยการที่เราจะรื้อเก็บแกะเนี่ยเราต้องหา ที่ที่มันแบบทำงานได้ ดีที่สุด มีตำหนิน้อยที่สุดก็โดยการที่ ต้องมีวิธี ถ้าเราเย็บทะลุลงไป มันอาจจะไปทะลุผ้าทีนี้เราก็ต้องหาเซาะร่องที่มันเป็นช่วงระหว่างผ้าให้ได้ แล้วเราก็ทำการเย็บ เย็บนี้มันจะเย็บยากมากแข็งมากแต่เดี๋ยวเราจะซีลด้วยยาง เอ บี คือยางกันน้ำไง เพราะว่าเราต้องเย็บก่อนแล้วก็ซีลด้วยน้ำยาและทำให้น้ำไม่เข้าเพราะน้ำอ่า ตัวน้ำยาเนี่ยจะทำปฏิกิริยา กับตัวยางและก็ตัวหัวเชื้ออีกตัวหนึ่ง เนี่ยพวกนี้เห็นไหม เนี่ย พลาสติกที่มันกรอบเนี่ย หนังจะมีความทนทานกว่าเพราะหนังสามารถอยู่ได้เป็นสิบปี นะทีนี้เราเมื่อเรายึดเสร็จอะไรเสร็จเราก็ วาง แผ่นหนัง กับผ้าเคมี แล้วก็มาทำการประกอบฝังเข้าไว้ข้างใน แล้วก็เอาน้ำมาลงเอาน้ำยาลงแล้วก็เพื่อให้ตัวมันอ่อนอ่อนแล้วเดี๋ยวพอมันแห้งมันจะบล็อกอยู่ตัวของมัน แต่งเก็บให้เรียบร้อย พอมันแห้งเซ็ตตัวเราก็แต่งเก็บเรียบร้อย มันก็สามารถที่จะ กลับไปใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะตัวเนี้ย ตัวนี้คือ skill สำคัญเลยเพราะว่าเจอปัญหาบ่อยมากปัญหาของแผ่นพลาสติกกรอบเนี่ยยางกรอบแตกเนี่ยปัญหาเยอะมากเห็นไหมตอนนี้เราก็ติดกลับเข้าไป เกือบเหมือนเดิมทุกอย่าง และความคงทนไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นสิบปีรับประกันสิบปีแน่นอนเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะ เอารองเท้าเรากลับไปใช้งานได้อีกเหมือนเดิม โดยที่เราไม่ต้องไปถอยคู่ใหม่เราสามารถมา service หาร้านดีๆหาช่างดีๆที่มีความชำนาญมีคุณภาพราคาไม่แรงมากเนี่ยเราก็สามารถทำให้รองเท้าคู่เก่าของเราเนี่ยกลับมาใช้งานได้อีก นะเดี๋ยวเราก็ไปทำการเย็บ เก็บช่วงที่เราผ่านะโดยการใช้จักรเย็บเพราะช่วงนี้เราเราผ่าผ่าข้างบนเพื่อซ่อน ใช้จักรเย็บเรียบร้อยเราก็มาเก็บงาน ตอนนี้ก็ถือว่าขั้นตอนการนี้เรียบร้อยเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปซีล น้ำยาอีกตัวหนึ่งที่กันน้ำเข้า ตอนจบ เรียบร้อย เย็บซีลกันน้ำ เคลือบเรียบร้อยกันน้ำไม่ต้องกลัว ทีนี้ใส่ไปได้อีกยาวนาน เนี่ยวะอ่า ตรงนี้ ปั๊บ ฝั่งนี้เปลี่ยน ที่มันเคยหักไปเห็นปะ อ่า ทีนี้รองเท้าคุณก็กลับไปใช้งานได้ เหมือนเดิมสวย โอเคนะ ถ้ามีปัญหาเรื่องรองเท้า ขับรถมอเตอร์ไซค์มีปัญหาหาบังบังสามารถคัตต้มได้ใหม่หมดแล้วก็กลับไปแข็งแรงเหมือนเดิม รู้เรื่อง รอ จบ